ค่ะ
มาไม่ใช่มอบเงินนะ
เป็นของ
มอบอุปกรณ์ใช่ครับก็ ครบแล้วครับ
อืม
เป็นรอบที่3ครับทั้งหมดก็แบ่งเป็น3ล็อต
อ่าฮะ
บางล็อตก็ต้องสั่งมาจากต่างประเทศใช่ไหมครับ แล้วก็ดีใจครับชื่นใจแทนทุกๆคนเลยนะครับทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวลาวชาวอีสานชาวนครพนมชาวไทยทุกคนนะครับเพราะว่า ครั้งนี้เราช่วยได้เยอะเยอะมากเลยฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณ พี่ๆที่ ทำหน้าที่หาแล้วก็ เครื่องมือทางการแพทย์แบรนด์ต่างๆที่เข้ามาช่วยกันประชุมคุณหมอทุกๆโรงพยาบาลที่ช่วยกันมาหาว่า อะไรดีที่สุด
อืม
นะครับต้องขอบคุณมากเลยทั้งหมดนะมัน80กว่าล้านแต่ว่า มูลค่าจริงๆมันเกือบ100 ล้านเลยนะฮะที่แบบใช่ฮะต่างๆยี่ห้อต่างๆร่วม
อ๋อร่วมถึงก็อีกที
ช่วยกันลดราคา ร่วมกันทำบุญแล้วมันทำให้เราหาเครื่องมือเพิ่มขึ้นได้อีกเยอะเลยครับผมขอบคุณมากขอบคุณเทใจด้วยที่เป็นตัวกลางในการมาช่วยรับบริจาคในครั้งนี้ให้มันถูกต้อง หมดทุกอย่างนะฮะ ชื่นใจมากครับ
พี่โน่อุปกรณ์หลักๆที่ได้ไปมีอะไรบ้างอะฮะ
โอ้เยอะมากเลยครับพี่ถ้าหลักๆเลยถ้าฝั่งนครพนมก็ศูนย์หัวใจและหลอดเลือด
เอาละครับสำหรับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยแล้วนะครับ
ครับเพราะว่า ทางโซนนั้นน่ะทั้งลาวและนครพนมบึงกาฬไม่มีเลย
เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ
เวลาที่เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับเคสหัวใจเราต้องส่งจังหวัด
บูธอาหารตอนนี้ จัดให้แบบเต็มที่เลย
อื่นๆซึ่งมันใช้เวลาอย่างต่ำประมาณ 2 ชั่วโมง
รอบอาหารชุดไหนมุ่งตรงไปที่
เปอร์เซ็นต์ในการรอดน้อย
ซุ้มอาหารเลยเดี๋ยวผมเดินไล่ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในวันนี้นะครับ
ครับแต่ว่า เรากำลังจะมีแล้วแต่คงต้องใช้เวลานะครับถ้าฝั่งนครพนมศูนย์หัวใจและหลอดเลือดนะต้องใช้เวลาผมคิดว่าน่าจะประมาณปีหนึ่ง
ถ่ายภาพความประทับใจนี่ตากล้องนะครับของ ทางด้านของงานของเรานะครับอยู่บริเวณรอบงานเลยวันนี้สามารถซื้อรูปภาพ
ในการบิวอินทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะแค่เครื่องนะฮะแต่
อ๋อสถานที่ด้วย
โอ้เหมาได้เลยนะครับ
เป็นชั้นนั้นทั้งชั้นเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีเฉพาะตัวอาคาร
อืม
ครับดังนั้นมันต้องบิวอินทั้งหมดเลยขอบคุณมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น ทุกๆบริษัทนะครับที่
นะครับวันนี้ก็มี
ช่วย
เข้ามาช่วยในการร่วมกันประชุมครั้งนั้นหลายๆบริษัท
บูธขององค์การกรุงเทพนะครับ สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวสมุยด้วยนะครับ
ลดราคาช่วยกันร่วมบุญเข้ามานะฮะมันก็เลยทำให้
ทางด้านของ
จากปกติ
ทททนะครับวันนี้มีขนมมาแจกด้วยนะครับ
ศูนย์หัวใจและหลอดเลือด
โอ้
ใช้งบประมาณ
มันใช้งบประมาณสูงมากแต่มันทำให้
ได้เลยครับพี่ โอ้โหเอาที่บูธเลยฮะเดี๋ยวให้เราวิ่งก่อนเดี๋ยวผม
เหลือที่จะไปซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเตียง ICU เด็ก
นะครับยังมีวันนี้ใคร
เครื่องช่วยหายใจ
อยากจะได้นะฮะบัตรส่วนลด200 บาทเนาะนะครับตรงมาที่รับที่
รวมถึงอุปกรณ์ที่เอาไว้ช่วยแผนกอื่นๆอะไรเงี้ยครับ ก็
เพิ่มเติมเข้ามาอีก
บูธที่ททได้เลยวัน
ขอบคุณ
ทางฝั่งนครพนมไอ้ทางฝั่งลาว
นี้นะเมื่อวานนี้รับที่บูธ
ทั้งสองฝั่งเลย
ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
เลยเดี๋ยววันนี้รับที่บูธททได้เลยนะครับสำหรับ
ใช่ครับทั้งสองฝั่งแต่ว่า ทางฝั่งลาวเนี่ยจะเป
โชว์หลักฐานนะฮะเรื่องข็องตั๋วเครื่องบิน
นอุปกรณ์จะเน้นเป็นอุปกรณ์ต่างๆ
นะครับในเรื่องของหลักฐานการจองที่พักนะครับแล้วก็หลักฐานตั๋ว
ที่พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวนะไม่เคยมีเลยนะครับก็
เรือโดยสารนะครับคุณสามารถเข้าร่วมกับร้านค้าที่เข้าร่วมกันอย่าง
ขอบคุณคุณหมอจากทางฝั่งไทยด้วยครับที่ ก็พอเราได้อุปกรณ์ใช่ไหมครับก็ไปสอน
19 ล้านเลยนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่มาแบบขนมไทยแบบจัดเต็ม
ไปแนะนำ วิธีการใช้ จริงๆแล้ว
นะครับทททเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้ววันนี้มีข้าวไข่เจียวด้วย
หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ทุกๆคนมาช่วยกันให้จริงๆฮะ
อืม
มาช่วยกันให้ในสิ่งที่ตัวเองให้ได้ ต้องขอบคุณมากครับ
ล็อตนี้ก็คือล็อตสุดท้ายหลังจากนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมพี่โน่ที่จะ
ถ้าของฝั่งลาวจะครบแล้วแต่ต่อไปจะเป็นฝั่งนครพนม
การต่อยอดยังไงบ้างหลังจาก
เออมี mission
โครงการนี้ถือว่ามันสำเร็จมากๆ
ก็จริงๆแล้วผมอยาก จะจัดการเรื่องของ ส่งมอบอุปกรณ์ให้เสร็จก่อน
อ่า
แล้ว ส่วนที่อื่นโรงพยาบาลอื่นๆที่ติดต่อมาเยอะมากครับอันนี้คงจะต้อง ขอเวลา
มี plan ไหมมีโปรเจกต์ต่อไหมพี่โน่สำหรับ
ทำการบ้าน ตอนนี้ยัง ไม่ได้คิดนะตอนนี้โฟกัสที่2โรงพยาบาลนี้อยากให้เสร็จ
ให้เสร็จก่อน
อยากให้เป็นรูปเป็นร่างเพราะว่า มัน ผมอยากช่วยเขาให้ชัดเจนฮะแล้วก็ให้มากที่สุดขอบคุณทุกๆหน่วยงานเลยครับทั้ง หน่วยงาน ต่อต้านคอร์รัปชันตรวจทุจริตอะไรเงี้ยทุกๆครั้งที่เข้าร่วมประชุมกับเราขอบคุณคุณหมอทุกโรงพยาบาลไม่ใช่แค่ โรงพยาบาลนครพนมแล้วก็ โรงพยาบาลแขวงคำม่วนนะฮะยังมีอีกหลายโรงพยาบาลที่เข้ามาร่วม ประชุมแล้วก็ติ๊ก ว่าในความคิดของแต่ละท่านน่ะ
อ่า
อะไรเหมาะสมยี่ห้อไหนอะไรควรจะต้องเป็นตรงไหนอะไรเงี้ย
อันนี้ที่มีหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมเพื่อความโปร่งใสของเ
พอตรงนี้แหละ
อะไรนะฮะ
พื่อความโปร่งใสของการของความชัดเจนของโครงการใช่ไหม
เพื่อความ จริงๆเพื่อความไอ้โปร่งใสนะผมมั่นใจอยู่แล้ว1,000,000%ฮะว่าเราทำด้วยความ ด้วยหัวใจเราด้วยคนไทยทุกคนคนลาวทุกคนแต่ว่าที่คุณหมอหลายๆโรงพยาบาลมาช่วยเนี่ยคือ
หัวใจ
แต่ละแผนกเขาก็จะ
มีพวก
มีประสบการณ์ของแต่ละอย่าง
แตกต่างกัน
บางแผนกมันเกี่ยวกับการทำคลอดเกี่ยวกับ
อวัยวะภายในหรือพวกเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยบางอันเกี่ยวกับสายตาบางอันเกี่ยวกับหัวใจดังนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับทั้งคุณหมอที่อยู่กรุงเทพ
เป็นตา หลายๆแผนกมาช่วยกัน
เห็นพี่โน่โพสต์ว่ามีเด็กจากฝั่งลาวได้ใช้แล้ว
ด้วยอะไรเงี้ย ใช่ อันนั้นคุณหมอจากฝั่งลาวส่งรูปมาให้ครับว่าชื่นใจขอบใจหลายๆเด้อครับก็คือเป็นน้องแฝดฮะ
เออ
ได้ใช้
อุปกรณ์
เครื่องอบฮะตู้อบ
ตัว
ใช่ครับ จริงๆแล้วมีอีกหลายเคสครับแต่ว่า ผมก็ มันมีเยอะเราก็คงจะไม่จำคงไม่จำเป็นต้องลงทั้งหมดใช่ครับใช่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เราทำ ครับว่าโอเค คุณหมอที่เหนื่อยอยู่ทุกวันน่ะท่านได้ใช้อุปกรณ์ที่ มันส่งเสริมศักยภาพของท่านเพื่อที่จะได้ดูแล พวกเรานี่แหละไม่ใช่ดูแลใครอื่นเลยครับเราไม่มีใครรู้หรอกว่าเรา จะป่วยวันไหนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคนที่เรารักกับญาติพี่น้องของเรา ก็ต้อง ขอบคุณทุกคนครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.